สวัสดีครับ วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะครับ ปกติก็ไม่ค่อยมีเวลาจะไลฟ์นะครับ ก็คือไป ยังไงนะฮะ เราก็โอเคนะฮะ ก็ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนึงเนาะก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะ
ครับ
ให้กล้องเนี่ยค่อยๆแพนรอบตัวแบบช้าๆก่อน อืม ช้าๆก่อน แพนรอบๆไปก่อนนะครับ มันมีเยอะนะท่านท่านผู้ชม เราเนี่ยมีล้อเดิม เนี่ยแทบทุกรุ่น อันนี้แค่มุมเดียวนะ นะฮะ อันนี้แค่มุมเดียวนะฮะ ก็จะประกอบไปด้วยล้อ Honda เอ่อ นิสสัน มิตซู มาสด้า นะครับผมนะฮะ บี เอ็ม Benz อะไรก็มีนะครับนะก็มีด้วยกันหลากหลายรุ่น ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นล้อสภาพมือสองด้วย ล้อสภาพใหม่ป้ายแดงก็มี พร้อมยางก็มีนะครับ นะฮะ ต่างจังหวัดเราก็จัดส่งให้นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกอีกมุมนึง เป็นฝั่งนู้นเลยก็ได้ อ่า นะฮะ มีด้วยกันหลายหลายมุมครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นล้อเดิมนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ของเราจุดเด่นคืออะไร เรารับประกันคุณภาพล้อไม่มีล้อเกิดอุบัติเหตุและนำมาซ่อมขายนะครับ ไม่มีการแบบว่าไปชนมาแล้วมาเชื่อมมาซ่อมมาเชื่อมติดกันแล้วมากลึงใหม่อะไรอย่างเงี้ยไม่เอา เต็มที่ก็อาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆสำหรับล้อมือสองนะครับ แต่ถ้าเป็นล้อป้ายแดงก็คือสภาพใหม่ไม่มีรอยเลยก็มีนะ บี วาย ดี Seal ก็ยังมีมีมีพร้อมยางด้วยนะครับนะจะสังเกตว่ามีทั้ง Toyota Honda โอ้รถรถไฟฟ้าเราก็มา
ครับ
คือเราไม่ปิดกั้นอ่าเดี๋ยวคุณโจ้หมุนไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้อีกนะครับ นี่ ซี เอ็กซ์ สามสิบ กำลังฮอต ช่วงนี้มันมีทั้งสีดำสีเทา มีทุกสีนะครับ สี hyper ก็มีนะฮะกำลังฮอตเลยนะครับนะฮะรถไฟฟ้านะฮะ เจ้าอื่นยังไม่มานะครับ เจ้าเราไปแล้วนะฮะ ไปแล้วนะฮะ เราเปิดรับทุกอันนะฮะ เนี่ยฮุนดงฮุนไดเนี่ยขายดีครับผม ล้อนอกกระแสเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะ ถ้าฟังแล้วก็อย่าลืมทำตามนะครับ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นนะฮะ สงสงสงสัยพ่อค้าเขาเขาคงไม่ค่อยอยากฟังเราอะนะอ่ะต่อไปนะฮะ
ครับ
ก็มีด้วยกันหลายรุ่นหลายยี่ห้อ ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือจำนวนหนึ่งนะครับผมนะฮะ มีมากกว่านี้อีกยังไม่อยากจะคุยนะครับนะฮะ ไม่รู้ว่าขายขิงหรือว่าขายล้อนะฮะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ให้ดูภาพรวมนะครับ ตรงนี้ก็มีประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในร้านด้วยนะฮะ มีหลายส่วนนะครับนะฮะ ท่านใดสนใจล้อเดิมล้อป้ายแดงนะครับ หรือล้อแฟชั่นมือสองนะครับ ยางด้วยยางป้ายแดงเราก็มีติดต่อโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ได้ไปบอกว่าเป็นตัวอะไรบ้างแต่ให้รูปมันบรรยายแล้วกันมันเยอะมากจริงๆ ถ้าเราต้องบอกทุกตัวผมว่าชั่วโมงหนึ่งน่าจะจบ นะฮะแล้วเราก็อาจจะจบชีวิตด้วยนะครับนะมันนานมาก เอาเป็นว่าฝากไว้เท่านี้ก่อนสนใจตัวไหนโทรมาคุยกันนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ห้า ศูนย์ รับเทิร์นล้อเก่าต่างจังหวัดจัดส่งถึงบ้าน เน้นย้ำจัดส่งถึงบ้านนะครับ สวัสดีครับ